สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อเบิดสกุสคนพี่น้อง สิไปบ้านน้อยมื้อนี้ ไปให้หักเนาะ ได้หมู กับไอ้ลูกอมพี่น้อง ไปฝากหลานชายน้อยเฮา ซื้อหมูเนาะ ไว้เพิ่นปีกเนาะ สิไปผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้ พบกันอยู่บ้านน้องน้อยเนาะพี่น้อง ขี่รถจักรไปแล้ว ตัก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  อ่ะ ตุจ้าก่อน เขาเจ้าอยาก เออ ตุจ้าอีก คือบ่ทาแป้ง บ่ทาแป้งก่อน ไปทาแป้งก่อน ใครอยากกินข้าวโพดนะ ทาแป้งงามๆ น้ำมันเอื้อยเด้อ ทาแป้งก่อน ทาแป้งก่อน ไปทาแป้งกันเบื่อกันเร็วๆ เร็วๆ ทาแป้งก่อน จะมาเอากับอา ทาแป้งหล่อๆ ก่อนเด้อ ได้ยังพี่นาง จะได้ยัง หนึ่งไผ่หุ้ม ว้าว ข้าวโพดพี่น้องเอ้ย ตุจ้าก่อน มันนี่มันคือเป็นตาแพงใช่ไหมนี่บอกฮะ มันเห็นแนวกินนี่หว่า มันปะเลาะกินได้นี่เนาะ มันฉลาดนี่หว่า บ่ได้ไปหากิซี่ติหลานสาว เป็นหยัง ห่วย ไปหาบ่เดียว ฮะ เอาขึ้นมาได้บ่ ได้ใส่อาเอาขึ้นให้ ตัวมันได้ข้าวโพดมันมาให้แม่มัน อ่ะ มา อ่ะ ขึ้น ไปขึ้น ขึ้นไป ขึ้นไป สบายดีป้าลุงใช่ไหม ลืมแล้วบ่ บ่ได้เห็นลายมือนะฮะ นั่งปึกซึก ป้า ป้า ตัวพี่น้องมันหัวสีนหมูว่าซั่น
ขนม สบายดีพี่น้อง
อย่าใส่หันหน้ามาหาอาดูหา
หันหน้าหาอา โอ้ย
หันหน้านั่งลง ตุจ้านะแม่ขนมนานะ ตุจ้าก่อน
เลือด เช็ด เช็ดนั่ง
แบ่งให้หลานสาวมันหรือเปล่า เอาไปให้เยี่ยม ไปให้เยี่ยมตุจ้าเด้อ ให้เยี่ยม ไม่ใช่เยี่ยม ไม่ใช่ ตุจ้าเอาบอกเยี่ยมเด้อ เออ กินแม่น้องอมน่ะ
กินบ่นี่ ขนมหัวยา
เธอกำลังนึ่งข้าวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อุ่นข้าวเย็นบ่
เยี่ยมมาเมื่อนั้นบ่เห็นเลย คิดแล้วมันบ่ ไปหุ้มคอเขาตื่น
เฮาก็กินไผ่หุ่มเมื่อคืนเนี่ยแซ่บแซ่บ
เสียกินกระป่นว่า
นะไซแม่นปะป่น กินหน่อยแล้วปลาขอมาต้นท้องโตป่นกินข้าวแรง
กระป่นแซ่บ
ไม่ต้องให้แม่กินนะแม่ไอ้นะ
ขอบใจเด้อ
หื แกะให้แม่แม่ไออยู่ เก็บไว้ ปลาตัว เสียงพี่น้องเสียงไม่อ่านนะมา ไม่อ่ะบออาเสียทงเนี่ย หาอาทงนี่เด้อ ตุจ้าเอาเขาเจ้าจากไหนตุจ้าก่อน โอ้นะ
จ้าเจ้า
ใจแล้วกระโดดกระดี่อะไร เดี๋ยวแป้ง กับสบู่ แบ่งให้ร้านสาวใส่น้ำ อย่าร้านสาวบ่ได้ผัว พี่น้องเอ้ย เผื่อใส่แป้งพ่นไปเสด็จผัวเนาะ เอาผัวลงเห็นหน้าอีกแล้วรถไทยก็ได้แล้วไปหากิซี่ไม่ได้กับไข่แตกได้จักโล ฮะ
เยอะ
ได้กิซี่โลเดียวโอ้ยเจ็บมันขาดเนาะ
อึดเนาะ
เสื้อเขาเห็นบาทหรือเปล่าไปนาง
เมื่อ
ไปหาอันฮอนมืออันเบิดมืออยู่มือนั่นนะโลเดียวเนาะ
ตอน
มันอึด
ก็มา
มันอึดบ่ อีซีมันบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยมันอึดแล้วมันแห้งมันแรงเนาะพี่นาง
โอ้ย ไหวมา
มันแห้งมันแรงบ่ค่อยมีดอกอีซี่กันนะ ยามมื้อเช้าก็อากาศหนาวพอสวยๆมากอากาศร้อนบ่ไปเซลบอลบ่มื้อนี้นะ ผู้บ่าวมีผู้หล่อๆได้เอ้ย เออ ว่าเรื่องผู้บ่าวพี่น้อง เออ เออน้องชายก็เคี้ยว หัวควรเอื้อย ตุจ้าก่อน ตุจ้าก่อน ติดคอติดคออย่าเคี้ยวเอา ตัดศพผมมันแล้วก็หล่อขึ้นหน่อยหนึ่งนะเฮ้ยเนาะทรงผมโตนี่เนาะ เออ โอ้ซื้อมาทำอาเยอะนี่ เมื่อเยอะ เมื่อ
สาวกันยังเด้อ
สวัสดีพี่น้องตุจ้าก่อนตุจ้าก่อนตุจ้า หึ ยังที่ปากนะเสร็จแน่ เยะเยะ กินไปกินไปอย่าจะคายเด้อ
กินกินเข้าไปกินเข้าไปอยู่เว้ย
อ่ะค่ะ
อยากกินใหม่
เอาไว้กินมื้อหลังให้ไว้ให้พ่อกินน้ำเด้อลูกอมนะเด้อ อีรอตุซาก่อน ให้เยี่ยมกิน ตุซาก่อนตุซาก่อนตุจ้าก่อน ตุจ้าก่อน จ้าก่อน ตุจ้าก่อน โอ้ มันตัดทรงผมมันหล่อเกินนั่นนี่อีลอยนี่ อีลอย ไว้ให้พ่อจะกินน้ำเด้อลูกอมนะเด้อ ไปให้เยี่ยมไปให้เยี่ยมไปไปให้เยี่ยมปอกให้โตเด้อ ไป พี่นางกี่ยังกันนะ
เด้อเด้อ เขาแรกก็อาถึง
5,000
เออ
โอ้ย กินให้เบิดเลย เที่ยจะมาแกะมันห่อนะโอ้ก็จะตบมันห่อนั่นน่ะ
มาอยู่ใช่จะกินเลยนะ เนี่ยแกกินก็ถึงอยู่
อืม
เรามาบริกเกมมา
มั่ว ไอ้น้องเลี่ยมแกข้าวโพดพี่น้องกระทงละ5,000หวานอยู่เลย มันก็เรื่องอยู่เนาะเรื่องแต่ว่าจะว่าบ่หวานบ่จัก
กินเบิ้งอ่ะ มันทอดอะไร
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน เอาไปให้แม่จะกินนี่นะเอา ไป ให้แม่เจ้าเพิ่มมันเบาหวานขึ้น กินโลด ซีมรู้หานาง
พอเด้อบัดอย่าแกะเด้อบัดเด้อ
หวานเยอะ
ควานกับบวานเลย
อืม เอาให้มัน
เอาอีกกับมาซองโอ้ย เอาไปจ้ะ
อืม
เอากับมาซอง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง ฮ้อน ฮ้อนเจ้าก็จะไปจับติ ให้อาบ่ ฮ้อน ขอเบิ่งอาสิเป่าให้ ปู้จะมันว่าเป็นพี่น้องเอ้ย บ่เบิ่ง อีรอกินเม็ดหนึ่งก่อน กินมันรู้เหรอ แซ่บเด้อ แซ่บ ยังพอกินอยู่นะ
ปวดนะ
เกือบแก่เฮาอ่ะ
แกะ
พี่น้องก็เกือบแก่แล้วเบิ่งเจ้าก็ขี่เบิ่งว่าแม่นางสีมันเกือบออกสีแดงนะ น่ะ
อืม
โอ้ยซื้อซอยเขาเจ้าจะซื้อดอก เขาเจ้าให้ซอยก็ซอย
มีเอ้ยพี่ แกะลายนะค่ะ เอาไว้นั่งลูก
มันใส่เกือบเจ้านะ เกือบ ไปร้อยไปใส่ หืม ฮะ เกือบเสียใช่ป่ะ เอ้า ที่บอกด้วยว่าไปเหียอยู่บนตัดผม
ย่างอยู่ พ่อกับพ่อกระตึกบาด
หรือว่าอันนั้น อีแค่ก็ม่วงบ่เนาะคือบ่เห็นซะนะมันบ่ได้ถือมาสิพี่นาง เกือบเสียอีกแล้วบาด
พ่อมันจะพ่อลืม
เอ๊ะมันก็สิถอดบ่ไปบ่อนตัดผมก็ไปเขาก็ให้นั่งเก้าอี้กึบเลยได้
ถอดตัวใด
เออ
ตีนก็ถอดเป็นกระกระกระเห็ด มันมักจะเกิด
มาหาอามาหาอาเร็ว เร็วเร็วมาให้อากินอะไรลูกอมนะไปเลยพี่น้องเอ้ยฟู เรียกพี่นางเขาไปเห็ดหวัดคือเก่านั่งเยี่ยมกันเลี้ยงน้องตามเคย ไหลหมูกับสบู่แป้งลูกอมให้น้องมี
เด้มือในคนดินแหละ
ฮะ
มือคนเช้า
กวนเศร้าหนึ่งพายหุ่ม
สี่เช้าได้เขาเจ้าต่อออกมาเลย
มีแล้วกระโพดนั่นกระโพดจน ซุกเจ้า ตอนเช้ากับอากาศร้อนๆพอตอนแรกมากับหนาวๆเนี่ยเอ้ย ตอนเช้าอากาศเย็นพี่น้องตอนเช้า อากาศเย็นมาเลยสวยๆมากอะเริ่มร้อน ซื้อแล้วเลยพี่น้อง ข้าวโพดพี่น้องขายข้าวโพดถ้าก็ซื้อให้มันได้สิมาขายให้อีกแหละ โพดเด้อคือปะค่ะก็ได้เอาเงินในใช้มาซื้อ มาพี่มา ลอย มาเร็ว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 
เอ้ยเอ้
เอ้ยดีใจแฮง
ย เอ้ยใช่ไหมอายุ จ้าทุจ้ากันทุจ้ากัน
ดูจ้าก่อน จ้าโอ้ยจนเหี่ยปากพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาหน่อยเอ้ย
จ้าอีกจ้าอีก
จะไปน้ำอาอยู่นี่
ไป
เมื่อน้ำอาอยู่
มอ
มอ โอ้ยมันบอกแจ๋วแจ๋วมือน่ะมันบอกเป็นเลย
มอ
มีหน่อยเนี่ย
มอมอกะยาเนาะ
บ่มอแล้วเอื้อยอยู่มื้อนี้อาก็สิบ่อยู่อาสิไปหากินข้าวปุ้นได้มื้อนี้ เขาจะมีบุญเด้
เดี๋ยวมาเอ่ยเด้อ
อีเราอยู่น้ำเอื้อยเด้อ
พังพัง อีนางที่ขาวก็พอกินกันยังว่านี่เนาะ กับปลา
ป่าป้าแต่พอมันก็ดูแต่หาป่า โดยไปสิเออ
กับปลา เดี๋ยวก็พอกับปลาไผ่ไปหาปลาลูกไผ่ไปหาปลา เดี๋ยว
เยี่ยมไปหาปลาพังดูพี่น้องมันบอกว่าเอื้อยมันไปหาปลากินข้าวกับอยู่กับพ่อกินข้าวกับปลาสามีเอียงเราแล้วนะกินข้าวกับกวดกับปลาเนี่ย
เดี๋ยวหน่อยกันเลย
หึ มาใส่
<laughs>
ลงไปพุ่นใครจะเห็นเจ้าลงไปยาง ไป ลงไปยาง ลงใส่ไปหาเกิดบ้านทำไม ตัดผมทิ่มหัวเกิดบ่เฮ้ย อากระโพกกับบนเลี้ยวเบิ่งขาก ว่าแต่ตัดแล้วก็เหยียบร้อยโลด
เหมือนเกิดมากเขาก็เห็นเกิดเรามาหาก็เห็นเกิด ก็ถิ่มไปแล้วภาษา เรียนชื่อใหม่แล้ว
มาไปส่องมึงนะฮะเกิดมาจ้ะ มักพริกยังมีอยู่บ่พี่นางมักพริกดิบเนาะ
นี่
เขาอัน โลละ6,000 กีบ
เนาะ
แม่ตาแล้วโอ้โอยโอ้โอยโอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ลานซากับเขาตะกล้องตะลางนะ ลานสาว เมื่อคืนก็เปิดพัดลมก็เปิดไปเปิดมาก็ปิดปิดปิดไปไปมาบันฮอดเปิด ว่าให้มันสมขาไพ่เลยพี่น้องเอ้ยขาไพ่ตั้งแสนป่าย โหดโพ
แพงเนาะ
สุบเจ้าได้สไลขาไพ่
ยังเรียน
สุพรน่ะแสนป่ายบ้าตก อีหลีรอแสนป่ายก็ตีประมาณเกือบ400พี่น้องแพงแล้ว หนึ่งไผ่หุ้มกินกับมันยังน้อง มากินหวัดบ่พี่น้อง
ที่อยู่วัดเนี่ยโอ้ยหุบโน่
ล่มล่มล่ม
เออหนูกินไปเลย
นั่งล่มพี่น้องเอ้ย กูหัวบัวได้จักนานพี่นาง บ่ได้จะได้จะได้จักจุกว่าถามผิดได้สี่จุก เอาไว้กินยามหน้า ไว้ใส่ป่นใส่แจ่ว
เพราะว่าที่จะไปปลูกปีหนาเหรอปีหนาสิ
เออ มันบ่เหี่ยวมันก็แก่อยู่ตัว
ใส่กันแห้งไว้
คันบ่มีก็ไปขออีแม่อีแม่เรามีหลายอยู่
อืม
ของอีแม่นะเราบ่กินผักตลาดเด้เรามีแต่ใส่ป่นใส่แจ่วมีแต่หัวหอมเราแหละ ไปล้าง ล้าง ซูซ่าก่อนให้ไปล้างนะซูซ่าก่อน ซูซ่างามๆ <laughs> มีหน่อยเอ้ยได้ใส่เสื้อเปียดงามแต่ว่า
บอกเยอะมั้ยบอกเยอะมั้ย
เยี่ยมล้างให้แน่ ล้างให้แน่ เขาบ่ได้แล้วพี่นาง
บอกเยอะบอกว่า กินกิน
กินโลดของเจ้าน่ะล้างแล้วกินโลด มากแต่น่ะลูกอมนี่เนาะ แขวจะสิเหียนอยู่ดอกเจ้าเอ้ย รถไถเบิ่งเอาเสือคุม ปิ้งให้พอกินเด้อหมูน่ะเด้อ กินแล้ว นี่
โดยเดี๋ยวไว้
ปิ้งให้พอจะกินเด้อ ตำแจ่วบักพริกดิบคักกระดอ
นอนคนห้องน้ำมาแล้วแล้วว่าเรื่องใด
เห็นห้องน้ำซอยหมูเพิ่นบ่
แม่นพอได้เงินก็
เห็ดไป
พอได้ใช้
ก็ได้ใส่นี่แหละในครอบครัว
ยัง
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายก่อนสิเมื่อแล้วนะนี่บ๊ายบาย สิเมื่อนำบ่ เมื่อบ่ มันนี่มันก็เท่ดีแต่ว่าทรงผมมันนี่พี่น้อง มันเป็นตะตีแล้วนี่นะตัดผมแหละ หื เมื่อบ่น้ำอานะ สิเมื่อบ่ อีร้อยสิเมื่อบ่ เมื่อเราอยู่น้ำเยี่ยมเลยอาสิไปเซลผู้บ่าวมาเนี่ย ลาเลยพี่น้องยินดีเพลงเบอร์สักครู่สักคนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะดื้อ